อะไรกันครับเนี่ยแค่ประเทศไทยสตาร์ทเครื่องบิน F สิบหก ล่อนอยู่รันเวย์แค่เนี้ยเขมรแม่งเดือดร้อนกันทั้งประเทศเรียกร้องหาโดนัลด์ทรัมป์กันยกใหญ่ซะอย่างนั้นนะครับอะไรของพวกมันวะ กองทัพอากาศไทยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่วอร์มเครื่องธรรมดาแม่งโคตรกระต่ายตื่นตูมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันทั้งประเทศอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ทางนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเซนูก็ได้มีการสั่งระงับสัญญาสันติภาพกันเอาไว้ก่อนนะครับก็ต้องขอใช้คำว่าระงับตามที่สื่อไทยเนี่ยลงข่าวเอาไว้ให้มันเหมือนๆกันนะครับเนื่องจากว่ามันยังไม่ถึงขั้นยกเลิกนะครับคือมันมีบางสื่อใน Facebook เนี่ยไปลงข่าวใหญ่โตว่าประเทศไทยเนี่ยยกเลิกสัญญาสันติภาพคือยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแค่ยุติแล้วก็ระงับเอาไว้เฉยๆซึ่งการระงับสัญญาสันติภาพในครั้งนี้นะครับก็จะมีผลทันทีก็คือทหารไทยเนี่ยจะไม่ทำตามนโยบายที่เคยตกลงเอาไว้ในก่อนหน้านี้ทุกๆอย่างนะครับแล้วถ้าเห็นสมควรว่าทางกัมพูชาเนี่ยยังทำตัวเป็นปรปักษ์ยังทำตัวเป็นภัยคุกคามของประเทศไทยเนี่ยทหารไทยก็มีสิทธิ์ที่จะลงมือจัดการใช้อาวุธได้ทันทีตามเห็นสมควรนะครับซึ่งหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีไทยได้มีการประกาศยุติสัญญาสันติภาพอะไรแบบนี้นะครับทางทหารไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพฟ้ากองทัพบกทหารเรือก็ประกาศอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยจะยุติบทบาทแล้วก็ยุติข้อตกลงทุกๆอย่างที่เคยทำไว้กับกัมพูชาทั้งหมดนะครับและณปัจจุบันนี้ทางทหารไทยก็มีการเคลื่อนกำลังเคลื่อนอาวุธใหญ่เนี่ยไปจอดตามบริเวณแถบชายแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ เคยถอนอาวุธหนักออกมาแล้วครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ทางนายกไทยได้มีการประกาศออกมาแบบนี้โอ้โหคนเขมรเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศไทยจะกล้าขัดคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ได้นะครับเพราะอย่างที่รู้กันสัญญาสันติภาพที่เซ็นกันที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย มันมีพยานเป็นคนใหญ่คนโตสองคนเลยนะครับนั่นก็คือนายอันวาประธานอาเซียนกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเอาตรงๆนะครับในความเป็นจริงความคิดของน้านะคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ที่มันมาเนี่ยมันก็แค่ต้องการที่จะหิวแสงต้องการที่จะได้รางวัลโนเบลในปีหน้านะไม่ได้ต้องการให้เกิดสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาจริงๆหรอกและแน่นอนนะครับเรื่องที่ว่าไทยเตรียมที่จะส่งเชลยศึกทั้งสิบแปดคนกลับประเทศในเร็วๆวันนี้เนี่ยก็ต้องยุติลงตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีไทยเช่นเดียวกันเพียงแต่ทว่าล่าสุดเมื่อเช้าของวันนี้เลยนะครับมันมีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหพวกเขาถึงกับดิ้นกันพล่านเพราะมันมีการวอร์มเครื่องยนต์ F สิบหก ของกองทัพฟ้าของประเทศไทยแล้วนะครับก็คือมีการติดสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็วอร์มเครื่องยนต์บินโฉบไปโฉบมาแถวบริเวณรันเวย์นะครับซึ่งไอการวอร์มเครื่องยนต์อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการวอร์มเครื่องยนต์ธรรมดาธรรมดาที่กองทัพฟ้าเราเนี่ยก็วอร์มกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่มันไม่เป็นข่าวเพียงแต่ณปัจจุบันนี้คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจข่าวสารบ้านเมืองของประเทศไทยเป็นอย่างมากพอพวกเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีการวอร์มเครื่องบิน F สิบหก โอ้โหพวกเขานี่ถึงกับดิ้นกันพล่านออกมาทำคลิปแจ้งตรงแจ้งเตือนกันยกใหญ่เลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้ประเทศไทย มีการวอร์มเครื่องบิน เอฟ สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีความเป็นไปได้ว่าในหลังจากนี้พวกเขาอาจจะใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ในการขับไล่หมาเอ้ยในการขับไล่คนเขมรอย่างเราเหมือนก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้โดยเด็ดขาดเราจะต้องมีการส่งจดหมายไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ในทันทีว่าประเทศไทยเนี่ยมีการวอร์มเครื่องบินพวกเขาอาจจะมีการเอา เอฟ สิบหก ขึ้นแล้วอาจจะเอามาใช้ทำร้ายทหารกัมพูชาของเราแล้วเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็เป็นเครื่องบินที่ถูกขายโดยสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาน่าจะมีคำสั่งที่สามารถจะสั่งยกเลิกการปฏิบัติการทางอากาศของประเทศไทยได้แถมแค่นั้นไม่พอนะครับพวกเขาก็มีการเรียกร้องให้ฮุนเซนเนี่ยเอาอาวุธที่ชื่อว่าสกายเน็ตประมาณว่าปืนตะข่ายดักปลาที่น้าเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนี่ยเอามาใช้ดักจับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของประเทศไทยนะครับซึ่งอานุภาพของเครื่องยิงสกายเน็ตที่ทางฮุนเซนเขาเคยอ้างไว้เนี่ยเขาบอกว่าเวลายิงออกไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตาข่างขนาดใหญ่ยักษ์นะครับซึ่งน่าจะดักจับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของประเทศไทยได้โอ้โห นี่มึงคิดว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยมันคือปลาช่อนหรือไงวะถึงจะเอาตาข่ายเนี่ยมาดักจับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าตอนนี้ทางทหารไทยของเราเนี่ยมีการวอร์มเครื่องบิน เอฟ สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพียงแต่เขาก็แค่วอร์มเฉยๆนะมีการบินขึ้นบินลงก็แค่เนี้ยคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทหารไทยพวกเขาไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มี เอฟ สิบหก พวกเขาก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถเอาชนะเราได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาไม่กลัวอำนาจของโดนัลด์ทรัมป์กันเลยหรือไงทำไมถึงโหยหาแต่สงครามกันอยู่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตูมกันไปมั่นใจว่าเขาคงจะไม่กล้าที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้น่าจะแค่สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็บินขู่อย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว เอฟ สิบหก มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ที่มันน่ากลัวก็คือเครื่องบินกิฟเฟนของพวกเขานั่นแหละเพราะปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นมีกี่ลำและเอาไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าอเมริกาจะทำอะไรสักอย่างเพื่อลงโทษพวกเขาพวกเขาคงคิดว่าพวกเขาเป็นประเทศที่จะทำอะไรก็ได้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกเขากล้าขัดคำสั่งประธานอาเซียนและขัดคำสั่งอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากำลังดูถูกเราว่าเราเนี่ยไม่มีเครื่องบินเหมือนกับพวกเขาเราควรที่จะมีการตอบโต้พวกเขากลับไปบ้างอย่างเช่นการเอาเครื่องป้องกันทางอากาศที่มีชื่อว่า Skynet เอามาสตาร์ทเครื่องวอร์มเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะบินก็บินเฉพาะในประเทศของตัวเองอย่าบินเข้ามาในแผ่นดินของเขมร ระวังจะโดนปืน Skynet ปืนที่มีอานุภาพสูงกางเป็นตาข่ายสามารถดักจับ เอฟ สิบหก ของผู้รุกรานคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยไม่หลาบไม่จำสักทีเขมรทำสงครามมามากกว่าสิบครั้งแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครพูดแค่นี้ไม่เข้าใจหรอยังไงประเทศไทยก็ไม่สามารถเอาชนะเขมรได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าคราวนี้เกิดการปะทะขึ้นให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าผู้ที่เริ่มก่อนมันคือประเทศไทยพวกเขาตั้งใจที่จะละเมิดสัญญาสันติภาพเพราะฉะนั้นหากมันเกิดขึ้นกัมพูชาก็มีเหตุผลมากเพียงพอที่จะยิงปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลับไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาบอกว่าต้องการปกป้องอธิปไตยของตัวเองแต่สิ่งที่เห็นก็คือพวกเขาบุกยึดอธิปไตยของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะบินเข้ามาในน่านฟ้าของกัมพูเชียก็เข้ามาเลยแต่ระวังปืนสกายเน็ตปืนตะข่ายดักจับและร่วงลงมาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคุณจะปกป้องอะไรกันนักกันหนากัมพูชาไม่เคยบุกรุกผืนแผ่นดินของคุณเลยชอบหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองและมาละเมิดแผ่นดินของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาหาวิธีในการบุกรุกผืนแผ่นดินเราอีกจนได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูเหมือนกับว่าตอนนี้อเมริกากับจีนพวกเขาจะไม่ใช่เพื่อนแท้ของเรา เพื่อนของเราตอนนี้คงจะมีเพียงเวียดนามเท่านั้น หวังว่าเวียดนามจะทำตามสัญญาที่เคยรับปากว่า ถ้ากัมพูชามีภัยพวกเขาจะส่งกองกำลังเข้ามาช่วยรักษาสันติภาพ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเวียดนามจะต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นกัมพูชาจะถูกล้มล้าง จีนพวกเขาไม่เคยเข้ามาแทรกแซงอเมริกาประเทศไทยพวกเขาก็ไม่เชื่อฟัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองบินเข้ามาในน่านฟ้าของเขมรสิรับรองว่าคราวนี้จะไม่รอดกลับไปเหมือนคราวที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองคิดดูนะไอ้พวกที่ตั้งเงื่อนไขต่างๆนานา ก็มีแต่ประเทศไทยนั่นแหละ บอกให้เขมรต้องออกไปจากตรงนั้นตรงนี้ แตกต่างกับกัมพูชาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เราเอารถหนามของพวกเขามาชั่งกิโลขาย แต่คราวนี้สงสัยเราจะได้เศษเหล็กจาก F สิบหก มาชั่งกิโลขาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า พวกเขาก็แค่โชว์อาวุธสมัยใหม่ให้เราดู ไม่รู้สึกทุเรศบ้างหรอที่กลั่นแกล้งได้แต่ประเทศเล็กๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะเราดูว่าพวกคุณจะกล้าบุกรุกกัมพูชาหรือเปล่า หรือดีแค่ขู่เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้แล้วเหรอ เห็นโอแต่ F สิบหก เก่าๆ เขาเลิกใช้กันหมดแล้ว อ่าก็คอมเมนต์ของพวกเขมรไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยนะ แค่ไทยเราเนี่ยสตาร์ทเครื่องบิน F สิบหก สตาร์ทแค่วอร์มเครื่องเท่านั้นนะครับ โอ้โห พวกเขานี่ดิ้นกันพล่านราวกับเป็นกิ้งกือเนี่ยโดนล้อมล้อโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งนะก็งงเหมือนกันนะครับว่าแค่สตาร์ทเครื่องบิน F สิบหก แค่นี้ทำไมถึงต้องเดือดร้อนอะไรกันขนาดนั้น ก็ไม่เข้าใจ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะ แต่ถ้าถามว่าแล้วนาหงออกล่ะนารู้สึกยังไงบ้างนาคิดว่ามันน่าจะใกล้แล้วนะครับสำหรับภาคสองของการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาในครั้งนี้นะครับอ่ะยังไงก็รอติดตามสถานการณ์กันต่อไปเรื่อยๆกันละกันนะครับและอยากจะบอกว่าณระหว่างที่นะกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันเกิดเรื่องวุ่นวายที่บริเวณบ้านหนองจานด้วยนะครับเห็นบอกว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะและเบื้องต้นเนี่ยมันมีคนเขมรเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับก็ยังไงติดตามสถานการณ์กันต่อกันแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นข่าวปลอมที่ถูกปล่อยออกมาจากเขมรนะก็ยังไงฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะครับสำหรับข่าวในช่วงช่วงนี้นะแล้วก็พยายามฟังแหล่งข่าวที่มันน่าเชื่อถือหน่อยกันแล้วกันนะครับถ้าคิดไม่ออกก็เข้ามาฟังช่องน้าหงออกที่ก็ได้เพราะว่าช่องน้าหงออกเนี่ยไม่ค่อยลงข่าวปลอมนะจ๊ะแต่ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ